สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
เช็ค
ปล่อยคลิปไปก่อนก็ได้ ปล่อยคลิปไปก่อน
มื้อนี้อยู่บ้านครับ มื้ออื่นเดินทางยามมื้อเช้า พ้อกันอยู่
เอาอีก
โค้งคาวาซากิ
เดี๋ยวพ่อจัดโต๊ะให้ดีๆดีกว่า โอเควะ
เอาซ้ำนี้ละเอาไปเด็ดไหล
ปลวกแดงระยองครับ
ไหลเอา ขอโทษขอโทษ
กำลังเตรียมตัวไลฟ์สดครับ
อย่าโกรธเลยนะ ยูทูบอยู่ใส่
ฝากพี่น้อง
เดี๋ยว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 
ฝากพี่น้องครับทางช่อง
ไลฟ์สดมั้
ยังเป็นอ้า
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ยที่น้องฮักหลาย มื้อนี้ อิหยังเกาะ
แล้วเขาไลฟ์สดมั้
มันใส่บ่ได้ชาร์จอยู่นี่
โอ้ เดี๋ยวไอ้เรืองทำให้ดู
เอานี่หนูสาดอยู่
บรรยากาศยามค่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรืองทำให้ดูแป๊บนึง
ตอนนี้สองทุ่มครับ
มันเข้าได้เหรอ
นี่สองทุ่มหน่อยๆ
อืมเดี๋ยวไอ้เรืองทำให้ดู
อยู่ในบ้านมีหมอลำซิ่งครับ แนมเห็นไฟ
มันเริ่มจริงตรงไหน
หมอลำซิ่งน้อย
เอ้า
ไปรอบนี้สองมื้อครับ
เข้าไหม
เขาโอ้คือเท่เลย
สองวัน ระยองชลบุรีครับ ฝากพี่น้องทาง
เท่เลย
กลุ่มปิด
โทรทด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 สอบ
กลุ่มปิดทักเพจสาวน้อยได้เลยครับ
แบตเครื่องเธอเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยแล้วเด้อพ่อ
ได้แล้วบ่เอ้ากำลังลงคลิปบัดนี้
กำลังสิได้
อันใดสิลงก่อนไลฟ์ก่อน
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไลฟ์เพิ่งไป
ฝากพี่น้องครับ ไลฟ์จัก ดึกๆหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็จะ พักผ่อนเตรียมตัวเดินทาง เอา ทองขาว จ้องหน้าฮ้านแล้วบ่ ทองขาวมาจ้องหน้าฮ้านแล้ว โดไปทางไหนล่ะบัดนี้ บรรยากาศยามค่ำ ในบ้านก็มีหมอลำซิ่งเด้บัดนี้เฮ็ดจั่งใด
เป็นตะมวน
ไปเต้นหาหาแค่ข้าวหนึ่ง
เป็นแต่หนาหารจะข้าวหนึ่ง
แม่นบอกมาแล้วพี่
หมอลำซิ่งหมอลำซิ่ง
น้ำซิ่ง
มองไป
ไปลองจากไม้หนึ่ง
หมอลำซิ่งบ่ค่อยใหญ่ดอก หมอลำอันนั้นเขามีงานบวช พอได้เต้นอยู่ สำหรับคนมัก
ไปไปได้
ไปบ่ได้
ไปบ่ล่ะ
เอ้าไล่แล้วไล่แล้วก็ค่อยไป
ไปเฮ็ดอีหยัง
เอ้า เขาเลิกตีหนึ่งเท่านั้นเด้หมอลำซิ่ง
โอ้ยอีหลาอะไรเขาเดี๋ยวสละ
ว่า
ดูเป็นกำลังใจให้รัตนพร
ฝากพี่น้องครับ
ไปเขาก็หุ่มรุนแล้ว
มื้ออื่นมีเสื้อไปนำบ่
เสื้อพี่เต้ยมาอยู่เด้น่ะ
บัว ไม่พี่เตอร์ไม่เอาเสื้อได้เลย
อ๋อ
ไม่ได้พี่เตอร์ไม่ได้
เผื่อเพิ่นถามนะมื้ออื่นครับ บ่ได้สั่งได้ทางเพจครับ เพจรัตนาพรแบรนด์
มีเสื้อบ่พี่เต้ย
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับผม
ใช่ข่อยน้ำไผสิประกอบนะข่อย
ประกอบมาไหนครับ
อิหยังนี่ต้นไม้ซื้อมาหยังนี่ ต้นไม้ปลอมบ่
บ่ปลอมเนี่ย
บ่
ไผสิประกอบสั้นให้ข่อย
ซั้นอิหยัง
ระดับช่างยนต์เทคโนโลยี เทคนิคสีเกียรติเราเว้ย
มื้อแลงเดินทางแต่เช้าครับ
ไม่ใช่ เจ้ายังงัดนั่นน่ะเขาหมุนนั่น มีลูกศรอยู่ บอโดยเฉพาะซุ้มแข่งคนมายืมนะ
แม่ แม่ แม่พี่เต้ยแล้วเฮ็ดอันนี้ อะ น่ารัก
เอื้อน่ารักจักคน
อย่าลืมจะพลาดครับมื้อนี้ บ่เกินสามทุ่มครับไลฟ์สด ตอนนี้สองทุ่มหน่อยๆ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ
ยังเป็นอ้ายที่น้องฮักหลาย มื้อนี
สำหรับ้มาลัยที่พี่น้องทักเข้ามาทางเพจครับ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดอยู่ทางระยองชลบุรีครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ด
เขาเจ้าเลิกดึกบ่
ฮะ
บ่น่าสิดึกดอกเนาะ
หมอลำซิ่งในบ้านบ่
บ่แม่นอันนี้แหม เราไปเล่นนี่แหม
บ่เกินตีสามตีหยังล่ะมั้ง
เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ อยู่จนว่าจบ เพราะว่า พ่อ บ่เอกไปนำ
บ่อยู่อันนั้นโค้งอิหยังน่ะ มันสิเลิกดึกอยู่เดะ เคยเล่นแต่ก่อน
เอ้า พ่อเอกรัตนบุรีเราก็ต้องท่าเลาคือเก่า
เออ ไปนำกัน เพิ่นว่าสิไปนำ
แม่นก็ต้องขึ้นคือเก่า เป็นหยังดอกสองมื้อ
ไปสองมื้อครับ แล้วก็กลับมา โอ้ ทองขาวไปเฮ็ดหยังน่ะ
จักอิหยัง
จ้องอิหยังน่ะ
มันก็เทกันต้องให้ติดกันมั้ง
พบกับคนดังกี่หนังควยครับ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เข้ามาเบิ่งทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับไลฟ์สด
คนดังกี่หนังควยนะ
ประกาศเรือน
บ่เงิน
เห็นบ่
ใช่ไหม
พูนไปเก็บเอาข้างๆกำแพงน่ะออกหูดังเลย
ไม่ค่อย
นี่ข้างกำแพง ผักกาดบ่ออกหูดังบ่แซ่บดอก
เคยเคยดีดบ่เคยดีด
เอาแกงบักอีหุ่มเด้อยู่ในหม้อนั่นดิ
เคยดีดบ่
จากแคลเลี้ยงกันอยู่ดี
พอจิตาเจ้ากินแล้วบ่
ยัง
แกงอีหุ่มข่อยแกงไว้ นี่
แม่
แกงบักอีหุ่ม
ใช่ยัง
ใส่ปลาคอนี่แหละ
ก็พอตาย
บ่ปลาสดๆจาก
ปลาคอตายจังได๋
บ่ตายที่แกเลย
สดๆจากซานี่แหละ
คอเซาแล้ว หายแล้วคอหายแล้วเห็นปะ เซาแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าหนาไม่ที่ฝุ่นหลายเมื่อวานเนี่ยเราก็ยังได้ล้างเลย ขี้ฝุ่นหลายไงเว้ยเล่นอยู่เลย เขากันเต้นอยู่ ถ้าเจ้ามอนี่อยู่เมื่อวาน
เห็นแต่อย่างนั้นพ่ออย่างเราถ่ายคลิปอยู่ว่าแบบสาวสองเต้นนะแบบมวนเก่งกิ่งอยู่หนาเวทีอยู่
เกียนวะ
จี้กันพร้อมแล้วเมื่อคืนนี้มีหอดเสียง ปืนหมดแล้วเปี้ยงนะ
ปาด โหดดี
จัก จังไดบ่ฮู้ละได้ยินแต่เสียง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่โค้งคาวาซากิครับ อำเภอปลวกแดง
มาพอกันด้วยค่ะ
แม่นปลวกแดงบ่ฮึปลวกแดงเนาะอยู่เขตนั้นเนาะ ปลวกแดงบ่อวินแหละครับเลยขึ้นไปหันหน่อยหนึง จังหวัดระยองแล้วก็ ออกจากหันแล้วก็อยู่ อมตะ ครับ เขตใกล้
คนหลายบ่หัววะ
เขต ติดต่อกัน มื้อวันเสาร์ได้ล่ะ
ๆมาสิหลาย
วันหยุดวันหยุดมื้อ
หลายแท้
ต้องหลายล่ะเพิ่นบ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
แม่
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ถ้ามาบ่ได้ก็ เบิ่ง อันนั้น กลุ่มปิดครับ
ไข่ตก
เพจ ทักเพจสาวน้อยได้เลยครับสองมื้อกลุ่มปิด เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมครับ กำลังจะไลฟ์สด
แม่ค่ะ
ฝากพี่น้องครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ประมาณ บ่เกินสามทุ่มครับไลฟ์สด พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ